ก็ไพ่บอกมา EP ที่ 395 ค่ะ เลข 395 Angel Number เขาก็จะเชื่อกันว่าจักรวาลนี้ต้องการจะสื่อสารกับคุณว่าความกังวลใจใดๆก็ตามที่คุณมีอยู่ณเวลานี้ มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณ มันเป็นหน้าที่ของจักรวาลที่จะจัดสรรเรื่องราวทุกอย่าง ฉะนั้นไม่ต้องกังวลสิ่งใด ทุกอย่างมันจะมีหนทางที่จักรวาลจัดสรรให้เสมอ โอเคค่ะ มาดูหน้าไพ่กันดีกว่า ความรักที่มันเหมือนลวงหลอกที่มันเคยมีความหวานชื่น แต่ตอนนี้มันแห้งเหี่ยว อยากจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มันมาจากความคิดเรานั่นแหละที่เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีหวังให้แล้ว แต่เรายังคาดหวังที่ยังจะไปต่อหรือเปล่า ถ้าคุณเจอสถานการณ์ความรักที่คุณมีความรู้สึก เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้น เอ๊ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ อยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณเอ๊ะนั่นแหละค่ะ มันคือคำตอบ ความรักในครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้มีปลายทางที่สวยงามแบบที่เราคาดหวังก็ได้นะคะ ได้ไพ่4ถ้วยขึ้นมา แล้วเป็น4ถ้วยแบบ positive นะ ในสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกนั่นก็คือ บางทีเราต้องกลับมาอยู่กับตัวเราเอง ดีกว่าไหม ดีกว่าที่จะไปเฝ้ารออะไรแล้วมันยิ่งบั่นทอน และไพ่ใบสุดท้ายที่ปรากฏนะคะ จักรวาลกำลังจะบอกว่าความรักครั้งนี้ค่ะ เป็นเพียงแค่เรื่องราวที่ผ่านเข้ามา อาจจะยังไม่ใช่คนที่จะมาเกื้อหนุนชีวิตเราจริงๆก็ได้ ฉะนั้นนะคะ ถ้ารู้สึกว่าตื่นรู้แล้วรู้สึกว่าเริ่มอยู่กับตัวเองได้แล้ว จงถอยออกมา น่าจะเจ็บน้อยกว่านั่นเอง โอเคค่ะ ต่อไปในส่วนของพิกการนะคะ หัวข้อในวันนี้เปิดมาความรักขนาดนี้ก็เอานี้ต่อเลยละกัน ความรักนะคะครั้งนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ ไพ่เขาอยากจะแนะนำอย่างไร ชาจะเลือกไพ่มา4ใบมีหมายเลข1 2 3 แล้วก็4 เรื่องหมายเลขแล้วมาดูคำทำนายกันสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข1นะคะ ถ้าถามว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ได้ทั้ง2แบบเลย ถ้าไปต่อคุณจะต้องเว้นระยะออกมาสักประมาณ 3 4 5 6 เดือนเป็นต้นไปแล้วค่อยกลับไปใหม่ มันถึงจะไปต่อได้ แต่ถ้าจะพอแค่นี้อยากจะบอกว่ามีอนาคตที่สวยงามรออยู่ถัดมาค่ะสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข2นะคะ ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ ไม่ว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ มันก็จะอยู่ระบบเดียวนั่นก็คือระบบความคิดของคุณ ถ้าคุณไปต่อคุณก็จะมีความแคลงใจว่าทำไมเขาไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ ถ้าคุณพอแค่นี้คุณก็ยังจะมีความแคลงใจอีกว่า หรือว่าบางทีมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไร ให้จัดระเบียบระบบความคิดคุณเป็นหลักไพ่ใบต่อมาค่ะสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข3ถามว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ เอาเป็นว่าพอแค่นี้ดีกว่าไหม เพราะว่ายิ่งไปต่อมันยิ่งจะบั่นทอน หรือยิ่งทำลายความทรงจำที่สวยงาม บางครั้งนะคะ จังหวะชีวิตเรามันอาจจะไม่สามารถที่กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ แต่มันเป็นความทรงจำที่ดีได้นั่นเอง และหมายเลขสุดท้ายนะคะ หมายเลข4 สิ่งที่จักรวาลแนะนำกับคุณนั่นก็คือจริงๆควรพอ แต่มันพอไม่ได้ เพราะว่าเหมือนคุณยังยื้อเขาไว้ แล้วตัวเขาเองเขาก็ยังทำพฤติกรรมหรือส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณไม่ปล่อยไม่วางสักที เอาเป็นว่า ตัดใจได้เมื่อไหร่ จัดการระบบความคิดได้เมื่อไหร่ เดินออกมาค่ะ